ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปชมรีวิวรถยนต์ไฟฟ้า 2025 BYD Dolphin Van สีฟ้าอ่อนแบบละเอียดทุกมุมไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกสมรรถนะการตกแต่งภายในรวมไปถึงราคาจำหน่ายบอกเลยว่ารุ่นนี้กำลังเป็นที่น่าจับตามองในตลาดรถ EV สำหรับทั้งคนเมืองและครอบครัวยุคใหม่ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก BYD Dolphin ปี 2025 โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและล้ำอนาคต สีฟ้าอ่อนช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและภาพลักษณ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างลงตัว ด้านหน้ารถมาพร้อมกับไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวเชื่อมต่อกันด้วยแถบไฟที่พาดยาวตลอดแนว กระจังหน้าดีไซน์เรียบหรูพร้อมโลโก้ BYD อยู่ตรงกลางส่วนกันชนล่างออกแบบเรียบแต่ดูสปอร์ตเล็กน้อยทำให้รถดูมีความคล่องตัว ด้านข้างของรถเน้นความสมดุลและลู่ลม เส้นสายตัวถังเรียบเนียนหน้าต่างขนาดใหญ่ให้ทัศนวิสัยดี และแสงธรรมชาติเข้าถึงภายในได้ดี เสา A และ B ถูกออกแบบให้กลืนไปกับตัวรถเพิ่มความลื่นไหลให้กับสายตาซุ้มล้อถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงพร้อมล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียม ส่วนท้ายรถก็ดูโดดเด่นไม่แพ้กัน ด้วยไฟท้ายแบบเลดและแถบไฟพาดยาวพร้อมสปอยเลอร์ด้านบนที่ช่วยเสริมแอโรไดนามิก ในส่วนของสมรรถนะ BYD Dolphin Van 2025 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังประมาณ 94 แรงม้าพร้อมแรงบิด 180 นิวตันเมตร แม้ว่าตัวเลขอาจจะไม่ได้แรงจัด แต่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองอย่างสบาย อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 11 วินาทีให้ความรู้สึกนุ่มนวลและตอบสนองดีในทุกจังหวะการขับขี่ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 150 กิโลเมตร ชั่วโมง มีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้งานหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal และ Sport ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับเปลี่ยนสไตล์ตามสภาพถนนได้ดี ระบบบังคับเลี้ยวแม่นยำการทรงตัวดี แม้ในขณะที่บรรทุกของระบบเบรกแบบ Regenerative Braking ช่วยชาร์จพลังงานกลับและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน ระยะทางวิ่งของแบตเตอรี่เบลดแบตเตอรี่ขนาด 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะขับขี่จริงประมาณ 340-400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จทั้งแบบ AC และ DC Fast Charge โดยการชาร์จแบบเร็วจาก 30% ถึง 80% ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ส่วนการชาร์จแบบปกติที่บ้านด้วย AC จะใช้เวลาประมาณ 6.5-7 ชั่วโมง ภายในห้องโดยสาร BYD ทำได้ยอดเยี่ยมในการจัดสรรพื้นที่ให้คุ้มค่า แผงคอนโซลออกแบบทันสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสหมุนได้ขนาด 12.8 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางหน้าจอแสดงผลข้อมูลผู้ขับขี่เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พวงมาลัยแบบ D-shape มีปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันใช้งานสะดวก เบาะนั่งให้ความสบายใช้วัสดุผ้าคุณภาพสูงตกแต่งด้วยแถบสีฟ้าให้เข้ากับสีตัวรถ เบาะคู่หน้ารองรับดีนั่งสบายแม้เดินทางไกลส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะเพียงพอสำหรับผู้โดยสาร 2-3 คนหลังคาทรงสูงช่วยเพิ่มความโปร่ง โล่งสบายภายในห้องโดยสารมีช่อง USB ด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงแท่นชาร์จไร้สายและที่เก็บของหอลายจุด พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือเป็นจุดแข็ง สามารถเปิดฝาท้ายได้กว้างขนของขึ้นลงสะดวกความจุอยู่ที่ประมาณ 1,310 ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลงสามารถเพิ่มพื้นที่บรรทุกได้อีกมาก เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งครอบครัว หรือธุรกิจขนาดเล็กที่ต้องการรถขนของขนาดกระทัดรัด ในด้านความปลอดภัยรถคันนี้จัดเต็มด้วยระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน กล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดหลัง ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในเมืองอย่างมาก สุดท้ายคือเรื่องของราคา BYD Dolphin Van ปี 2025 มีราคาเริ่มต้นในตลาดต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 22,000 ถึง 24,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 800,000 ถึง 900,000 บาทไทย โดยประมาณทั้งนี้ขึ้นอยู่กับออปชันและขนาดแบตเตอรี่ ในบางประเทศที่มีนโยบายส่งเสริม EV ราคานี้อาจลดลงไปได้อีก ซึ่งถือว่าคุ้มค่าอย่างมากสำหรับสิ่งที่คุณจะได้รับ สรุปเลยว่า BYD Dolphin Van 2025 สีฟ้าอ่อนคันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน มีดีไซน์ทันสมัยขับขี่ง่ายเทคโนโลยีครบถ้วนและราคาย่อมเยาเหมาะทั้งสำหรับคนเมืองครอบครัวหรือผู้ประกอบการขนาดเล็กอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับรถคันนี้ด้านล่างด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปชมรีวิวรถยนต์ไฟฟ้า 2025 BYD Dolphin Van สีฟ้าอ่อนแบบละเอียดทุกมุมไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกสมรรถนะการตกแต่งภายในรวมไปถึงราคาจำหน่ายบอกเลยว่ารุ่นนี้กำลังเป็นที่น่าจับตามองในตลาดรถ EV สำหรับทั้งคนเมืองและครอบครัวยุคใหม่ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก BYD Dolphin ปี 2025 โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและล้ำอนาคต สีฟ้าอ่อนช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและภาพลักษณ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างลงตัว ด้านหน้ารถมาพร้อมกับไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวเชื่อมต่อกันด้วยแถบไฟที่พาดยาวตลอดแนว กระจังหน้าดีไซน์เรียบหรูพร้อมโลโก้ BYD อยู่ตรงกลางส่วนกันชนล่างออกแบบเรียบแต่ดูสปอร์ตเล็กน้อยทำให้รถดูมีความคล่องตัว ด้านข้างของรถเน้นความสมดุลและลู่ลม เส้นสายตัวถังเรียบเนียนหน้าต่างขนาดใหญ่ให้ทัศนวิสัยดี และแสงธรรมชาติเข้าถึงภายในได้ดี เสา A และ B ถูกออกแบบให้กลืนไปกับตัวรถเพิ่มความลื่นไหลให้กับสายตาซุ้มล้อถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงพร้อมล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียม ส่วนท้ายรถก็ดูโดดเด่นไม่แพ้กัน ด้วยไฟท้ายแบบเลดและแถบไฟพาดยาวพร้อมสปอยเลอร์ด้านบนที่ช่วยเสริมแอโรไดนามิก ในส่วนของสมรรถนะ BYD Dolphin Van 2025 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังประมาณ 94 แรงม้าพร้อมแรงบิด 180 นิวตันเมตร แม้ว่าตัวเลขอาจจะไม่ได้แรงจัด แต่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองอย่างสบาย อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 11 วินาทีให้ความรู้สึกนุ่มนวลและตอบสนองดีในทุกจังหวะการขับขี่ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 150 กิโลเมตร ชั่วโมง มีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้งานหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal และ Sport ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับเปลี่ยนสไตล์ตามสภาพถนนได้ดี ระบบบังคับเลี้ยวแม่นยำการทรงตัวดี แม้ในขณะที่บรรทุกของระบบเบรกแบบ Regenerative Braking ช่วยชาร์จพลังงานกลับและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน ระยะทางวิ่งของแบตเตอรี่เบลดแบตเตอรี่ขนาด 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะขับขี่จริงประมาณ 340-400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จทั้งแบบ AC และ DC Fast Charge โดยการชาร์จแบบเร็วจาก 30%ถึง 80%ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ส่วนการชาร์จแบบปกติที่บ้านด้วย AC จะใช้เวลาประมาณ 6.5-7 ชั่วโมง ภายในห้องโดยสาร BYD ทำได้ยอดเยี่ยมในการจัดสรรพื้นที่ให้คุ้มค่า แผงคอนโซลออกแบบทันสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสหมุนได้ขนาด 12.8 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางหน้าจอแสดงผลข้อมูลผู้ขับขี่เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พวงมาลัยแบบ D-shape มีปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันใช้งานสะดวก เบาะนั่งให้ความสบายใช้วัสดุผ้าคุณภาพสูงตกแต่งด้วยแถบสีฟ้าให้เข้ากับสีตัวรถ เบาะคู่หน้ารองรับดีนั่งสบายแม้เดินทางไกลส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะเพียงพอสำหรับผู้โดยสาร 2-3 คนหลังคาทรงสูงช่วยเพิ่มความโปร่ง โล่งสบายภายในห้องโดยสารมีช่อง USB ด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงแท่นชาร์จไร้สายและที่เก็บของหอลายจุด พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือเป็นจุดแข็ง สามารถเปิดฝาท้ายได้กว้างขนของขึ้นลงสะดวกความจุอยู่ที่ประมาณ 1,310 ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลงสามารถเพิ่มพื้นที่บรรทุกได้อีกมาก เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งครอบครัว หรือธุรกิจขนาดเล็กที่ต้องการรถขนของขนาดกระทัดรัด ในด้านความปลอดภัยรถคันนี้จัดเต็มด้วยระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน กล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดหลัง ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในเมืองอย่างมาก สุดท้ายคือเรื่องของราคา